สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารัก วันนี้เจ๊แคทจะพามาอีกที่หนึ่งนะคะ มาดูเจ้า KOBELCO SK 200ค่ะ ของเสี่ยเปี๊ยกเหมือนกันนะคะ อีกคันหนึ่ง ขุดโคกหนองนาค่ะ วันนี้เพิ่งเริ่มเป็นวันแรก ขุดโคกหนองนา KOBELCO SK 200นายแบกของเหมือนกันค่ะคันนี้ เพิ่งเริ่มขุดวันนี้วันแรก สวยค่ะ เป็นสระรูปหัวใจ อันนี้มองเห็น รูปแบบแล้วแหละ เป็นรูปหัวใจสวยค่ะ พื้นที่แปลงประมาณ1 ไร่เหมือนกันค่ะ1 ไร่ ฝีมืออยู่นะคะนี่ขุดได้สวยอยู่ รูปแบบสระเป็นรูปหัวใจนะคะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นบ่อใหญ่ บ่อใหญ่เสร็จปุ๊บ จะมีบ่อเล็กอีกบ่อหนึ่ง แล้วก็เป็นคลองไส้ไก่2 เส้น สวยค่ะ สวย ดูสิ จะมอง ออกเป็นรูปหัวใจค่ะ ประมาณนี้ประมาณ
เป็นเลข8
ถ้ามอง มาจากข้างบน
เป็นเลข8แล้ว ทะเลบางแสน
เป็น สวยสวย จะเป็นรูป
เอ๊ะเดี๋ยวจะมั่งด้วยเนี่ยแบบนี้ประมาณหมื่นเนี่ย
จ้า น่าจะเป็น
ผมอา
40,000 กว่าหรือเปล่า น่าจะ40,000 กว่า
ยาวไปถึงนู้น
1 ไร่ค่ะ พื้นที่1 ไร่ ของคุณลุงเองหรือว่าของใครนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ เนี่ยเจ้าของนา
อ๋อจ้ะ นั่นแหละ
ทีนี้เรารับจ้างเขา
ใช่ใช่ค่ะ เขาจะมีรูปแบบมาให้
ถ้ามีตังค์อยากได้อย่างนี้ ขุดให้1 ไร่เลย
ขุด
นู่นที่ผมนู่น
อ๋อ
ขุด
อันนั้นคือเป็น
อัน ติดเนี่ย
ต้องคุยกับเจ้าของรถอะค่ะ คุยกับเสีย
อ้าว พ่อสวัสดีครับคุณพ่อ
เขามีเบอร์
ไม่ใช่เจ้าของสวน
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าของนาบอก
ไม่ใช่เจ้าของอยู่นี่
ไม่ใช่ครับเจ้าของนาเขา
อยากได้อยากได้เหมือนเขาไหม
แกอยากได้
อยากได้ครับ
อยากได้บอก
อยากได้มานานแล้ว
ดูนะ
ผมอยากทำเกษตร
นั่นแหละต้องคุยกับเถ้าแก่
จะได้มีเบอร์โทร
เนี่ยเดี๋ยวคุยกับแกเลย
อยากได้แบบนี้เลยบอก
อยากได้อย่างนี้เลย
<laughs> แกจะขุด1 ไร่ไม่
ไร่
อยากได้เป็นโบอ่ะ แต่ว่าเอาใหญ่กว่านี้
โคเวลโก้ SK 200ฝีมือเนาะ
คนขับคนแบบนี้
ฝีมือจริงๆลงวันแรกได้ขนาดนี้
อันนี้วันแรกเนาะ
วันแรกได้ขนาดนี้
ประมาณกี่เมตรเนี่ย7 เมตรถึงไหม
ไม่น่าถึงค่ะ เพราะว่ามันจะมีตามแบบเขามาค่ะ เป็นของ
แบบเกษตร
ใช่ใช่ค่ะ เขาจะขุดตามแบบ
ล้านเลย
จะมีบ่อน้อยฝั่งทางนู้นอีกบ่อหนึ่ง
จากตั้งแต่นี้ทำไมขุดบ่อไร่อ่ะ เนี่ย
ขุดงบประมาณเท่าไหร่คะคุณลุง
นาหนึ่งอยู่
ไม่งบประมาณเท่าไหร่คะ มี
ผมก็ไม่ทราบแล้วเจ้าของเขา
ไม่คุณลุงตั้งงบไว้ประมาณเท่าไหร่คะ
ที่ไร่เท่าไหร่ไร่40,000
อันนี้มันเป็นแบบเขาไม่ได้ขุดเต็มไร่เลยคือขุดสองบ่อมีบ่อใหญ่บ่อเล็ก
แต่บ่อใหญ่บ่อเล็ก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็อยากได้บ่อนั้นบ่อหนึ่งสี่เหลี่ยมบ่อหนึ่งเอาอย่างนี้อยากได้อย่างนี้
อ๋ออยากได้แบบนั้นใช่ไหมคะ
ไอ้ตัวหนึ่งแปลว่าว่ายน้ำเล่น
คุณลุงมีงบประมาณเป็นแสนอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่พูดถึงผมเพิ่งมาอยู่
อ๋อ
<laughs> ว่าจะติดต่อยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวถาม
อ๋อ ต้องถาม ทางนู้นทางเขาเก
แกไม่อยู่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อุ้ย คนขับฝีมือนะคะคันนี้ สวยเลย ไม่ต้องคอย พื้นที่4 ไร่ โอเค เราให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพอดีจะไปต่ออีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะไปดู ไปกินเก็บงานที่จันดุงว่าจะเสร็จไหมได้ย้ายวันนี้หรือเปล่า คลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า